สวัสดีครับสวัสดีครับพบกับอู๋เช่นเคยครับ กับโชว์รูม Master Certified Used Car นะครับ วันนี้ผมจะมาดูตัวนี้เลย FORTUNER 2.8 Sigma 4 ปี 2017 ตัว Minor Change แล้วนะครับ นี่เลยอย่างสวย ปึ๊บ นี่ครับ ราคาตัวนี้บอกเลยนะครับ พิเศษมากเพียง 978,000 ครับผม กับตัว Sigma 4 นี่คุ้มมากครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูตัวรถเลยนะครับ เดี๋ยวจะพาดูรอบๆก่อนเลยนะครับ ดูที่ฝากระโปรงด้านหน้าก่อนนะครับ นี่ ตัวนี้ก็มี เดิมๆนะครับ ไฟหน้านะครับ เป็นโปรเจคเตอร์แบบ Bi Beam LED นะครับ นี่ของ FORTUNER เขาก็พัฒนามาดีมากครับ ตัวนี้ก็เป็น Daytime Running Light นะครับ พร้อมไฟตัดหมอกเลยนี่ครับ ฟึบ มาดูตัวล้อนิดนึงครับ ตัวนี้ยางจะเป็นปี 2020 นะครับ นี่ผมซูมให้ดูปุ๊บ รถใหม่มาก ยางใหม่ด้วย ดูบอดี้ด้านข้างครับ ก็รายละเอียดตัวนี้ ถือว่าสวยครับ ไม่มี การ อุบัติเหตุหนักนะครับ นี่ครับ Minor Change แล้วนะครับ เป็นดิสหลังนะครับ ตัวนี้จะดิส4ล้อเลยนะครับ ก็ถ้าเป็น Minor Change ตัวนี้ก็ ดูไม่ยากครับ จะเป็นดิส4ล้อ ไฟท้ายก็เป็น Light Guiding นะครับ นี่ Shark Fin ของ FORTUNER ครับ ภายในนะครับ สีตัวนี้ก็จะเป็นตัวเบาะสีชามัวนะครับ ถ้าเป็นรุ่นท็อปของ FORTUNER เนี่ย ตัว Sigma 4 เนี่ยก็จะเป็นสีนี้ทั้งนั้นเลยนะครับ ภายในดูไม่ยากครับ ถ้าอยากได้ตัวท็อปเป็นเบาะสีนี้เลยนะครับ Minor Change แล้ว ตัวนี้จะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าทั้งซ้ายและขวานะครับ นี่จะเป็น Minor Change ขึ้นมาแผงประตูด้านข้างนะครับ ยังใหม่สวยสดเลย ก็จะเป็นช่องเก็บของนะครับ แล้วตัวนี้สามารถเก็บอุณหภูมิความเย็นได้นะครับ ในกรณีที่ลูกค้าเอาไปใส่ในเรื่องของพวกน้ำอัดลมหรือน้ำกระป๋องพวกนี้ครับ ก็จะเก็บความเย็นในช่องนี้ได้เลยนะครับ สามารถมี เปิดทางช่องลมของแอร์เข้ามาได้นะครับเผื่อเดินทางไกลๆเนี่ย โอ้ มีอะไรดื่มตลอดทางได้สบายครับผม นี่ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์ 2.8 ดีเซลนะครับ รหัสตัวนี้ก็จะเป็น Sigma 4 นะครับ นี่ก็จะบอกเลยว่าตัวนี้ขับเคลื่อน4ล้อนะครับ เป็นแบบ Real Time นะครับ ฝาท้ายไฟฟ้านะครับ กดมากดออโต้ได้เลย นะครับ เบาะภายในจะเป็น 7 ที่นั่งนะครับ แอร์ 2 ตอน นี่ครับก็จะพับด้านข้างนะครับ สามารถใส่สัมภาระด้านหลังนี้ได้ เยอะได้เลยนะครับนี่ ผมไปดู มาข้างหลังแล้วดูตัว body ด้านหลังนิดนึงนะครับ ลูกค้าบอกว่าชนมาหรือเปล่านี่ครับตะเข็บเดิมๆเลย นี่ผมไล่ให้ดูเลยนะครับ น็อตฝาท้ายนี่เลยนะครับ นี่ไล่มาฝั่งขวา body นี่ครับ นะครับ สวยเลยคันนี้ ราคาไม่แพงด้วยครับ body ด้านข้างฝั่งขวานะครับเดี๋ยวผมจะพาเปิดไปดูภายในรถดีกว่า ปึ๊บ นี่ ฝาแผงตัวนี้ก็จะเป็น กระจก ออโต้นะครับ ทั้ง 4 บานนะครับ ผมนี่ก็จะเป็น push start ปุ่มตัวนี้ก็จะเป็น push start นะผมสตาร์ทเลยแล้วกัน โอเคตัวนี้เป็นแผงควบคุมนะครับ ก็จะมีทั้งเปิดฝากระโปรงหน้า ฝาถังน้ำมัน และเปิดฝาท้ายนะครับ ฝาท้ายนี้เราสามารถมี power door lock ได้นะครับ นี่ คอนโซลผมซูมมาใกล้นะครับ ความใหม่ของรถ ความเนียนของหนังนะครับพวงมาลัย ฟังก์ชันพวงมาลัยก็ standard นะครับ ก็จะมีทั้ง Cruise Control แล้วก็มีฟังก์ชันที่ปรับ ตัว เรือนไมล์นะครับ แล้วก็ปรับที่หน้าจอ ตัวนี้ก็มี Navigator นะครับ เป็นฟังก์ชันเลย โอเค มาก็ไฮไลท์ของตัวนี้ก็จะเป็นระบบขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ ก็จะมี H2 H4 ก็จะเข้าระบบในเรื่องของการขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ แต่ถ้าลูกค้าจะสนใจจะลองแบบออฟโรดลุยหนักๆตัวนี้ครับ Push แล้วก็เป็น L4 นะครับ ก็จะเป็น ในเรื่องของการขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ แบบลุย ตัวนี้ DAC คืออะไร เป็นระบบที่ ช่วยในการลงทางลาดชันนะครับ ตัวนี้เราสามารถปล่อยเท้าจากคันเร่งแล้วเบรกได้เลยนะครับ บังคับแค่พวงมาลัยอย่างเดียว ใช้งานง่ายครับ FORTUNER รุ่นนี้ อัตโนมัติครับผม จุดเกียร์ ระบบควบคุมนะครับ ก็มีทั้ง Eco Mode และ Power Mode นะครับ ก็ใช้งานตามชื่อได้เลยนะครับ Eco ก็ประหยัด นะครับ เดี๋ยวผมพาดูภายในรถ มาใหม่นี่ มาดูเบาะแถว 2 กันบ้างนะครับ นี่ ก็หนังยังสวยอยู่นะครับ สะอาดพร้อมใช้นะครับ เพดานนะครับใหม่มากแอร์ก็จะเป็น2ตอนแยกนะครับทำให้ลดกำลัง ของเครื่องนะครับจะไม่กินน้ำมันเลยนะครับตัว 2.8 ดีเซลนี่ แรง torque แรงบิดเยอะมากครับผม ก็พาชมตัวรถรอบคันแล้วนะครับความสวยของรถแล้ว body นะครับตอนนี้ก็ขอสรุปรุ่นนิดนึงครับเป็น FORTUNER 2.8 ตัว Sigma 4 นะครับขับเคลื่อน4ล้อ ราคาเพียง 978,000 นะครับตัวนี้ลูกค้าสามารถจัดได้ฟรีดาวน์นะครับ ดาวน์ 0% ได้เลยดอกเบี้ยพิเศษตัวนี้ผมให้เลยเริ่มต้น 2.59 คุ้มมากครับกับเป็นตัว Minor Change แล้วนะครับ คุ้มจริงๆคันนี้ สวยและสุดมาก โอเค ตอนนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับลูกค้าที่สนใจนะครับหรือเพื่อนๆที่ชอบการชมรีวิวแบบนี้นะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์นะครับให้เป็นกำลังใจในช่อง YouTube ของ Master ด้วยนะครับขอบคุณครับผมที่รับชมสวัสดีครับ